สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะแกงลูกชิ้นนะคะ แกงลูกชิ้นปลาเจนะคะ ตรงนี้จะเป็นโหระพาใบมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกเนาะ พี่อ้อยตั้งหม้อแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ปรุงรสเรียบร้อยแล้วด้วย เมื่อกี้ตั้งเตาผิด พี่อ้อยไปตั้งเตาเล็กนะคะ อันนี้เตาเล็กเนาะ เตานี้เตาใหญ่ ย้ายมาเตาใหญ่ แกงลูกชิ้นปลานะคะ ใส่หน่อไม้ พี่อ้อยจะหั่นนะคะ ลูกชิ้นพี่อ้อยจะหั่นครึ่งเนาะ เพราะว่า อ่า เด็กๆไม่ชอบชิ้นใหญ่ๆนะคะ ก็ต้องหั่นให้เขาเลยนะคะ แล้วก็จะทานง่ายขึ้น ถ้าเป็นลูกชิ้นปลานะคะ ก็จะต้องเป็นยี่ห้อนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นลูกชิ้นยี่อ่า เหมือนกับเป็นพวกลูกชิ้นผักลูกชิ้นทรงเครื่องอะไรเนี่ย ก็จะเป็นอีกยี่ห้อนะคะ แต่ยี่ห้อนี้จะทำลูกชิ้นปลาอร่อยนะคะ ใส่หน่อไม้ หน่อไม้พี่อ้อยจะหั่นเป็นสองอย่างนะคะ รอให้เดือดก่อนนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยตั้ง ตั้งไว้เนาะ ก็เขายังไม่เดือด แต่ว่าปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อ้อยขอหยุดกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ รอให้เขาเดือดก่อนเนาะ เสร็จแล้ว ตักใส่จานกัน ตักใส่ชาม <laughs> พี่อ้อยจะติดคำว่าจานนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะทำเป็นจานเดียวเนาะ มาค่ะ จะเห็นว่าพี่อ้อยหั่นชิ้นไม่เท่ากันนะคะ จะมีเล็กๆใหญ่ๆเนาะ ซึ่งพี่อ้อยบอกได้เลยว่าชิ้นใหญ่ๆอ่ะคือของพี่อ้อยนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยชอบ และอีกอย่างหนึ่งหน่อไม้ที่เป็นชิ้นใหญ่หน่อยก็คือเขาจะแข็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเด็กๆไม่ทานหน่อไม้แข็งๆ ก็พี่อ้อยก็ทานเองนะคะ ก็เลยต้องหั่นไว้แบบ อ่าเป็นตำหนิไว้หน่อยหนึ่งคือเราจะได้ดูได้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเนาะ เสร็จแล้ว แกงลูกชิ้นปลาเจนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ ตรงที่พี่อ้อย ทักสวัสดีและขอบคุณตรงนั้นนะคะ ที่เราใส่คอมเมนต์ตรงนั้นเนาะ ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าเข้าไปเป็นกำลังใจให้พี่อ้อยอ่าให้หลานชายพี่อ้อยแล้วเนาะ กลับมาบอกพี่อ้อยนะคะ ว่าเข้าไปชมคลิปไหนไปติดตามหลานชายพี่อ้อยแล้วหรือยังหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วพี่อ้อยจะกลับไปขอบคุณแม่ไปให้นะคะ เพราะว่า พี่อ้อยมีสามช่องนะคะ พี่อ้อยสามารถสามารถสามารถที่จะกลับไปขอบคุณให้ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ